มันจุกเข้าไปในหัวใจเจ้าค่ะว่าทุกคำสอนของพระมารดาย่าใหญ่ ท่านพร่ำสอนลูกๆทุกคนแต่ลูกคนนี้รับฟังแล้วไม่นำมาปฏิบัติมันเลยทำให้ลูกเสียใจเจ้าค่ะ ลูกเป็นลูก จะเรียกว่าไงเจ้าค่ะ ยัง ยังทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอเจ้าค่ะไม่ยอมปฏิบัติเจ้าค่ะ
อืม
คือลูกคิดว่านอนภาวนาเอาก็ได้มั้งอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันก็เลยทำให้ลูกแบบ
การ เนี่ย
เสียใจเจ้าค่ะ
ตรงนี้แหละ ความคิดของหลายๆคนนะ ที่มีภาวะที่เรียกว่า ปฏิบัติน่ะ เราต้องทำมาหากินก่อน อ่ะ ตรงเนี้ย เรา เรานอน นอนไปแล้วก็ทำสมาธิไปก็ได้ ภาวะมันไม่เหมือนกัน ภาวะการปฏิบัติกับการนอนสมาธิกับการนั่งสมาธิไม่เหมือนกัน มันเป็นการฝึกจิตฝึกความอดทนต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้ว มันเป็นความเพียรแล้วก็ความพยายามแล้วก็ความตั้งมั่นและตั้งใจจริง มันเป็นเหมือนกับการที่เราจะฆ่าตัวอกุศลในตัวเราให้ได้ ถ้าเกิดเรานอนมันก็คือความขี้เกียจ
เจ้าค่ะ
ความที่เรียกว่าความสบาย ยังติดความสบาย เรานอนก็ได้ นอนแล้วก็หลับไปเลย แต่ถ้าเกิดเรามีความพยายาม ความตั้งมั่นตั้งใจ มีความเพียร มีขันติในตนเอง มันจะได้บารมีในตัวเราเอง และมันจะฆ่าอกุศลในตัวเราออกไปได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่เพียรพยายาม เราไม่ข้ามขั้นว่าเราทำไม่ได้ เราทำได้ มันไม่มีใครทำได้ทั้งหมดหรอก บางทีเราห่างไปอ่ะ การกลับมา การกลับมาที่จะมานั่งสมาธิ มันก็จะรู้สึกแบบว่า โอ๊ย มันยากเหลือเกิน ทำไมมันสมาธิจิตไม่นิ่ง ทำไมมันไม่ได้ มันจะมีจุดหนึ่งที่ทำให้เรานั่งได้ มันจะมีอะไรที่เรียกว่าเข้ามาสุ่มอยู่ในหัวเรา เพราะว่าบางทีบางครั้งขณะที่เราไปดูโซเชียล ไปดูโทรศัพท์ หรือว่าไปคุยกับใครที่มีคำพูด หรือว่าไปฟังเพลง อะไรเงี้ย มันก็จะมาก้องอยู่ในหัวเรา แล้วจิตเราก็เลยยังแบบว่าไม่ ไม่พร้อมที่จะ สงบอ่ะ จิตเรายังฟุ้งอยู่ มันต้องปรับจิตอยู่สักพักหนึ่งกว่าจะได้สมาธิ มันก็ต้องใช้เวลา แต่ถ้าเกิดการที่เรานั่งอยู่นิ่งๆ มันรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวาย มันก็จะทำให้เราอ่ะไม่สามารถที่จะมีความอดทนได้ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะปฏิบัตินั่งสมาธิอ่ะ มันเหมือนกับการที่เราต้องวาง วางทุกอย่าง แล้วก็ปล่อยจิตให้ว่าง ไม่ ไม่ให้ ไม่ไปดูอะไรที่เป็น อกุศลน่ะ แม้แต่ข่าวด้านลบๆ ก็ทำให้เรา เอามาสุ่มอยู่ในใจเรา ทำให้เรารู้สึกแบบว่า ใจจิตใจเราไม่โล่ง เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านลบ หรือว่าคำพูดใครที่มาด่าเรา แล้วเราไม่สามารถที่จะ วางได้หรือว่า เรียกว่าให้อภัยเขาได้ มันก็จะทำให้เรามีสิ่งค้างๆอยู่ในใจ มันก็ทำให้เราอ่ะไม่สามารถสงบได้ สมาธิเราก็ทำไม่ได้ เหมือนกับการที่เรามีสิ่งอะไรเข้ามารับรู้ ใน ในหู ในตา การได้ยิน แล้วก็รับรู้ในจิตเรา มันก็ทำให้เราอ่ะมีอกุศลเข้ามาแทรกละ ทำให้เราไม่สามารถปฏิบัติได้เสถียร มันก็เป็นข้าศึก มันก็เป็นมาร เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติของเรา เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องชนะ เราก็ต้องรู้เท่าทันว่า อ๋อ มันมีเหตุนี้มาทำให้เราไม่สามารถปฏิบัติได้ ไม่สามารถทำให้เรานิ่งได้ ทำให้เราคิดกังวล มันเหมือนจิตเราก็ต้องวิ่งไปที่สิ่งที่เรารับรู้ ไม่กลับมาอยู่กับการนั่งสมาธิแล้ว มันก็เหมือนมีคำถามอยู่ในจิตอยู่ตลอดเวลา ทำไม เพราะอะไร ทำไมต้องเป็นแบบนั้น ทำไมต้องเป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้เราละซึ่งกิเลสไม่ได้ เราก็เลยทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว แต่ถ้าเกิดจิตตั้งมั่น และเราไม่สนใจ เราวาง วางทุกอย่าง เราตั้งใจว่า เออ เวลานี้ทุกวัน วันละสิบนาที เริ่มที่สิบนาที เวลานี้ เช่น ห้าทุ่ม เราจะวางทุกอย่าง บูชาบารมีย่านะ ด้วยศรัทธา ขอบารมีย่าให้โอวาทให้พรลูกนะ ในการที่เราอยู่ต่างแดน แล้วก็เสริมความเป็นมงคลให้กับตนเอง เสริมพลัง ความเชื่อมั่นความศรัทธาที่มีต่อพระมารดานะลูกนะ สาธุ บาตรเยสเรีย มาตรเยสเรียปะได้ มาตรเยสเรียมาตรเยสเรียมาตรเยส
Oh,
บาตรเยสเรียบาตรเยสเรีย บาตรเยสเรียบาตรเยสเรียบาตรเยสเรียบาตรมาตรเย บาตรเมเกจร บาตรเยสเรียนะ พระแม่อยากให้ได้รับพร ไม่อยากให้กายนี้ทุกข์ อยากให้กายนี้มีความสุข บาตรเย เพราะจริงๆแล้วกายนี้ก็มีความสุขแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มีความสุขทั้งหมดก็เพราะว่ายังห่วง ห่วงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องนะ องค์ในไม่ว่าจะบารมีย่าบารมีองค์ในของลูก แล้วก็บารมีของพระมารดาพระบิดาอาจารย์แม่อาจารย์พ่อ เราจะจับมือกันนะลูกนะ จับมือกันทำความดีนะลูกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
วันนี้ลูกเข้าใจแล้วนะว่าทำไม ย่าถึงต้องเตือน และเราได้ประทานพรสิ่งดีๆให้กับเรา เราต้องเชื่อมั่น เราต้องศรัทธา
เจ้าค่ะ
เราในเชื่อมั่นในพระองค์ท่านจริงๆ เราต้อง เราต้องทำให้ได้ เราทำไม่ได้เราจะเป็นแบบอย่างให้คนอื่นไม่ได้ลูก เหมือนลูกเอง ลูกก็เป็นรุ่นพี่ เป็นรุ่นแรก เป็นคนที่แบบยืนหยัดที่ยาวนานที่สุดอะ ลูกต้องเป็นต้นแบบที่ดีกายของพระองค์ท่านนะ เพราะฉะนั้นแล้ว แม้แต่ตัวเรากับกายเราอะ ลูกต้องแยกให้ได้อะ เหมือนกับเมื่อกี้เนี้ยพระแม่ในตัวลูกพระมารดา องค์ใน ก็สิ่งที่ลูกไม่ยอมปฏิบัติ นี่แหละไม่ไม่ใช่เราไง ถ้าเป็นเราเราก็จะต้องทำตามอำเภอใจ แต่องค์ในจะไม่ยอม อยากให้ปฏิบัติเพื่อที่จะให้เราอะได้รับสิ่งดีๆ
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะว่าเราเราติดวิบากกรรมอยู่ กรรมมันก็ขวางอยู่ บางทีบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าวิบากกรรมตรงเนี้ย มันมันมาจากไหน มันมาจากชาติไหน เราต้องเราต้องเคลียร์มันออก เคลียร์มันออก เพราะว่าแม้แต่เราทำมันวันเนี้ย การที่เราทำสมาธิการปฏิบัติเนี่ย เราทำปัจจุบันเนี้ย มันอาจจะไม่ได้ผลทันทีหรอก แต่มันเพียงแค่เราต้องให้กรรมตรงนี้มันเคลื่อนออกไป กรรมที่บังอยู่จะได้ถอยออกไป มันก็เป็นการเปิดทางให้เราได้นะลูกนะ สาธุนะ
เจ้าค่ะ ลูกรับรู้แล้ว
อืม อืม
ว่าวงในท่านมาก
อืม
ลูกก็เป็นแบบอย่าง ที่ดีให้ รุ่นน้องไม่ได้จริงๆแล้วค่ะเพราะว่าลูกไม่ยอมปฏิบัติ
อืม แต่ แต่ลูกก็ต้องเป็นให้ได้ นะ
เจ้าค่ะ
เราต้องไม่
เจ้าค่ะ
เราต้องไม่ย่อท้อ เราต้องไม่ท้อถอย เพราะเราคือตัวแทนของพระองค์ และลูกต้องมั่นใจ เพราะว่าเราเพิ่งกลับจากเนปาลกันมา เราก็ไปรับสัจจะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราไปรับจากพระองค์ท่าน เราเพิ่งจะไปกันมาเองนะเนี่ย เพิ่งจะต้นปี เพิ่งไม่ไม่กี่เดือนนี้เองนะ แม่ก็ยังมองว่าเออ
ใช่
เราเพิ่งจะไปกันเองนะ เราเพิ่งจะจากกันไปไม่กี่เดือนเองนะเนี่ย เป็นความรู้สึกที่แบบเป็นความประทับใจ เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ไปร่วมทุกข์ร่วมสุข เหมือนกับว่าไปเดินทางบนเส้นทาง
เจ้า
ศรัทธาในทางเดียวกัน ในหัวใจเดียวกัน ตรงเนี้ยแม่ก็ยังมองว่ามีโอกาสครั้งหน้าที่เราจะไปอินเดียหรือว่าไปเนปาล และเราก็จะต้องพร้อมทั้งแบบจิตที่จะเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นที่ชุมชนกาลิจก เราสามารถเอาอะไรไปแจกให้กับคนชุมชนนั้นได้ เราก็เอาไปจริงไหม มานากามนาที่ที่นั่นเราไปแจกได้ เราก็ไปแจก จริงนะ มันเหมือนกับการที่เรียกว่าเราไปให้กับลูกของท่านผู้ศรัทธาของท่านน่ะ
เจ้าค่ะ
เนาะ
เจ้าค่ะ
เหมือนที่ลูกบอกว่าวันนั้นน่ะที่แม่พกตังไปแล้วแม่กลัวว่ายี่สิบบาทก็จะกลายเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะไปแลกลำบากหรือว่าจะให้เงินแล้วจะน่าเกลียดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วว่าเออเราเอาไปเนี่ยสมมุติว่ายี่สิบบาทร้อยใบเนี่ยมันก็แค่สองพันเองเนาะมันก็สามารถแจกเขาได้เยอะอะจริงนะพ่อใช่ปะเป็นเงินไทยอะอย่างน้อยเป็นที่ระลึกอ่ะ
เจ้าค่ะ ความเชื่อมั่นความศรัทธา
สาธุลูก
สาธุนะลูก
สาธุเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ขอบคุณในศรัทธานะ
เจ้าค่ะ